สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคนมาพบกับกบอีกแล้วค่ะทุกคนจริงๆแล้วเนี่ยอยู่ๆก็คิดได้อยากทำคลิปนี้ดีกว่า <laughs> เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่า ไหนๆก็แบบแต่จริงๆบางท่านอาจจะรู้แล้วเนาะเพราะว่า ทุกคนเดินทางก็จะต้องมีติดตัวนะคะสิ่งหนึ่งนะคะทุกคนที่ติดตัวกบตลอดเลยนะคะก็คือ ไปไหนในการนั่งเครื่องบินนานๆก็จะมีสิ่งนี้แหละที่แบบ ช่วยกบได้ดีมากๆเลยทุกคนก็คือแท่น อันนี้กบได้มาจากประเทศไทยนะก็คือจริงๆแล้วเนี่ยรอบที่แล้วเนี่ยกบก็คือที่วางคอนะทุกคนที่วางคอเวลากบเดินทางนะกบจะมีพกประจำแต่ทีนี้เสร็จเนื่องด้วยรอบที่แล้วเนี่ยมันเหมือนกับ เก็บของไม่ครบ <laughs> เก็บของมาไม่หมดเก็บของไม่ครบทุกคนทีนี้เสร็จปุ๊บก็เลยลืมเอาไว้ที่เมืองไทยลืมเอาไว้ที่บ้านคุณอำนาจ ก็อาจจะติงกบนิดนึงว่าปกติกบอ่ะ จะไม่ลืมแต่ว่ารอบที่แล้วลืมเสร็จปุ๊บทำยังไงก็เลยเข้ามาในสนามบินสุวรรณภูมิใช่ไหมก็คือก่อนขึ้นเครื่องก็จะมีร้านขายของเยอะแยะนะคะทุกคนกบก็เลยได้เจ้านี่มานะทุกคนนี่ ก็คือ กบไม่แน่ใจนะประมาณเท่าไหร่แต่คิดว่าประมาณ500ขึ้นนะทุกคนเนี่ย ก็คือที่วางคอนั่นเองนะเป็น เรียกว่าอะไรมหานครนะคะทุกคน นี่มหานคร นะมันเป็นที่วางคอคุณอำนาจกบเห็นแล้วมันน่ารักดีก็เลยซื้อ อ๋อกบเตรียมของข้างในก็จะมีแมสแล้วก็ เปียกอะเป็นผ้าเปียกแค่สำหรับแบบเช็ดมือเข้าห้องน้ำเช็ดมือเช็ดช้อนอะไรก็ได้นะทุกคนเวลากบไปกบก็จะพกในนี้สำหรับตัวกบเองเวลากบแบบไม่ต้อง ส่วนมากของอ่ะเวลาจะใช้อะไรอ่ะส่วนมากจะอยู่ในกระเป๋าเป้ของคุณอำนาจเนาะนางก็จะมีกระเป๋าของนางส่วนตัวเวลานางขึ้นเครื่อง อันนี้ก็จะเป็นใบนี้ก็คือเป็นใบที่นางแบบว่า ใส่ขึ้นเครื่อง แต่ว่าที่นี้กบก็คือประมาณว่าไม่อยาก แบบมีอะไรก็ไม่ขอกับนางก็เลยใส่ในกระเป๋าไปนี่เดี๋ยวกบจะให้ดู1 2 3เทน ช้างน้อยคุณอำนาจบอกว่าช้างน้อย <laughs> มันน่ารักมากนะทุกคนมันน่ารักจริงๆดู น่ารักไหม แล้วก็มันจะมีที่ห้อยหูจริงๆแล้วเนี่ยไม่ต้องพกถุงนี้ก็ได้นะทุกคน ไม่ต้องพกถุงนี้ก็ได้เพราะมันมีหูห้อยแบบนี้ นะคะก็คือห้อยกระเป๋าได้อะไรแบบนี้ทุกคนมันก็เป็นแบบนี้ เวลานอนบนเครื่องก็จะแบบนี้ทุกคนนี่ ก็สบายดีมันเอียงมามันนุ่มเนื้อผ้ามันนุ่มมากเลยทุกคนมันนุ่มแบบ นุ่มเลย ทุกคนเห็นไหม เนี่ย มันนุ่มแบบนุ่มนุ่มแบบแล้วทีนี้เสร็จไอ้ฝั่งเนี้ยเราก็จะไปหันหาคนที่เราไม่รู้จักนะมันอาจจะไปโดนเขาก็ได้นะไอ้งวงช้างเนี่ย เราต้องหันมาหา เราต้องหันแม่มาหาสมมติว่าเรานั่งฝั่งนี้กับสามีสามีนั่งฝั่งนี้เราก็ควรจะหัน งวงช้างเนี่ยมาฝั่ง คุณอำนาจคุณอำนาจชอบบอกอะไร <laughs> มันสบายมากทุกคนมันก็เป็นที่แบบอุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งที่แบบว่าไงแบบว่าเรานั่งนานทุกคนก็จะรู้ว่าในการนั่งเครื่องบินของประเทศ อเมริกาไปไทยเนี่ยมันใช้เวลาในการนั่งเครื่องนานรวมทั้งสิ้นก็เกือบ20กว่าชั่วโมงอ่ะ ไม่ใช่นั่งเครื่อง20กว่าชั่วโมงนะนั่งเครื่องจากนี้ไปจาก Las Vegas ไปอันนี้ก็ประมาณชั่วโมงกว่าคล้ายๆไป LA หรืออะไรแบบนี้แล้วก็นั่งเครื่องจาก LA ไปเกาหลีก็ประมาณ11ชั่วโมงคิดดูสิ แล้วก็นั่งเครื่องจากเกาหลีไปไทย4หรือ5ชั่วโมงไม่แน่ใจนะทุกคนมันใช้เวลาในการเดินทางก็คือแบบว่ายาวนานมากถ้ารวมเวลาต่อเครื่องรอเวลาต่อเครื่องหรือรอเวลาแบบขึ้นเครื่องเนี่ย รวมทั้งหมดก็20กว่าชั่วโมงอะทุกคนมันยาวนานมากแล้ว ทีนี้อีกอันนึง นี่ก็คือสิ่งที่ดีที่ดีมากๆสำหรับกบอีกตัวหนึ่งก็คือลูกชายซื้อให้ตอนแรกกบอะไม่ได้คิดคุณอำนาจ ลูกชายที่มาเพิ่งมาน่ะซื้อให้ตอนแรกไม่ได้คิดนะทุกคนอันนี้คือดีมากเพราะกบใช้มาไม่จำเป็นต้องขึ้นเครื่องบินใช้ทุกวัน ใช้ทุกวันเพราะว่ากบอะเป็นคนที่ปวดท้ายทอยไม่รู้เป็นอะไร ไม่รู้ว่าทุกคนเป็นแบบปวดท้ายทอยอาจจะเป็นเพราะหมอนหรืออาจจะเป็นเพราะอะไรแต่เจ้าสิ่งนี้มันช่วยชีวิตกบได้ดีมากๆแล้วก็ทุกวันด้วยไม่จำเป็นต้องขึ้นเครื่องเพราะอะไรรู้ไหมมันเป็นที่นวดคอ นวดคอทุกคนมันดีมากกบแบบ ตอนแรกกบไม่ได้คิดไม่ได้หยิบมาใช้เพราะลูกชายเอามาบอกว่าพ่อซื้อมาฝาก เพราะว่าก็คือประมาณว่าเหมือนกับเขารู้มันแบบซื้อมาฝากอ่ะมันนวดได้อะไรแบบเนี้ยทุกคนมันนวดได้ พอได้มากบก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้คิดอะไรก็มาวางไว้ แต่ว่ามันนวดได้ดีมากทุกคนแต่กบจะ ก็คือมันจะมีระบบเปิดอันนี้ก็คือความแรงแต่ตัวเนี้ยตรงกลางเนี่ยไม่แน่ใจอาจจะปรับระดับก็ได้เปิดอันนี้ความแรงอันนี้อาจจะปรับเพราะว่ามันนวดได้หลายแบบเลยทุกคนมันนวดได้หลายแบบมันจะเป็นการนวดได้หลายแบบทุกคนมันมีเดี๋ยวนะ มันมีตัวนี้เห็นไหมนี่ ตัวกลมๆตรงนี้เดี๋ยวกบจะให้ดูนะเดี๋ยวกบจะเปิดก็แค่เปิดง่ายๆเลยเปิดตรงนี้ นี่ ทุกคน มันนวดดีมากมันหมุน มันหมุน มันหมุน แล้วกบจะใส่ให้ดูนะ จะใส่ฝั่งไหนก็ได้แต่แล้วแต่กบเป็นคนเมื่อยใช่ไหมกบก็จะแบบเมื่อยก็สลับขึ้นสลับลง เห็นไหม แล้วก็จะเป็นที่เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นที่ล็อกขึ้นมาแบบนี้ คุณอำนาจอาบน้ำนี่ทุกคนเห็นไหมก็เลยไม่ได้ให้นางมาช่วย ทุกคน เห็นไหม กบไม่รู้ว่าเห็นไหม คุณอำนาจไม่ได้ช่วยเพราะว่าคุณอำนาจอาบน้ำมันนวดได้ดีมากเลยทุกคนมันนวดแบบ หมุนก่อนมันเป็นกลมๆใช่ไหมทุกคนเห็นตรงนี้ใช่ไหม เห็นไหมคะเนี่ย มันจะมีสองปุ่ม มีสองปุ่มอยู่ข้างหลังมันจะหมุนแบบนี้ หมุนเหมือนสมมติว่านี่ท้ายทอยของเราใช่ไหม นี่ท้ายทอยของเรามันจะหมุนกลมๆแบบนี้หมุน หมุนหมุนแล้วก็ อันนี้มันก็ตุ๊บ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  มันจะเหมือนแบบนี้มันเป็นกลมๆใช่ไหม มันกลมๆมันจะเป็นหมุนแบบนี้หมุนหมุนหมุนแล้วก็ตุ๊บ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 ดีมากทุกคน คือแบบกบเป็นคนคอแบบ เขาเรียกว่าอะไรนอนหมอนพยคุณอำนาจก็พยายามบอกว่าซื้อหมอนใหม่เถอะแต่กบยังไม่ได้ซื้อสักทีมันหมุนแบบสบายมากทุกคนมันแบบ มันดีมากเลยอะตอนแรกกบไม่ได้หยิบมาใช้เลยนะไอตัวเนี้ยวางอยู่ตรงนี้เสร็จปุ๊บกบก็บอกคุณอำนาจบอกว่า ก็ทำไมกบรู้สึกว่ากบปวดคอเหมือนหมอนตกคอเหมือนเหมือนนอนเหมือนคอนอนตกหมอนไม่ใช่หมอนตกคอ แล้วทีนี้เสร็จปุ๊บคุณอำนาจก็เปิดอันนี้มาให้กบ มันดีมากมันนวดแล้วอย่างหนึ่งนอนแบบนี้ก็ได้ ถ้านอนแบบนี้เหมือนมันกดเรามากกว่าเหมือนกับข้างหลังอ่ะเหมือนในตัวเนี้ย มันกดมันผลักมันใส่ให้มันแรงขึ้น แบบขึ้นลงขึ้นลงแล้วก็ทำเองได้แบบนี้ เอาขึ้นโยกมาแบบนี้ ดึงขึ้นดึงลง เหมือนกับมันนวดคอเรามันก็โยกไป นี่ทุกคน ดีมาก เท่าไหร่ไม่รู้ เท่าไหร่ไม่รู้ทุกคนเท่าไหร่ไม่เท่าไหร่รู้ไหมที่รัก คุณอำนาจอยู่ในห้องน้ำนางไม่ได้ยินกบหรอก มันดีมากเลย ก็เจสซี่ก็รู้จักคิดเนาะว่าซื้อมาให้ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะมันต้นคอของเรามันเมื่อยเวลาเรานั่งยิ่งเรานั่งเครื่องนานทุกคนมันจะเมื่อยมากเห็นไหมมันเปลี่ยนท่า แล้วมันก็ตูดตูด ตูดมันตอนแรกมันเป็นแบบนี้ก่อนใช่ไหม มันมีหมุนแบบนี้ มันมีกลมๆหมุนแบบนี้ สภาพมันก็แบบนี้ แล้วก็หมุนแบบนี้ หมุนไปข้างนี้แล้วก็หมุนมาข้างนี้ มันมีหลายท่ามากเลยนะทุกคน มันมีหลายท่ามากผมชอบมาก มันหมุนหมุนหมุนแล้วก็หมุนหมุนหมุน แล้วก็ตึบตับตึบตับตึบตับ แล้วก็หมุนหมุนหมุน มันดีมากอ่ะ มันดีซะจนแบบอยากมาพูดต่ออ่ะ เออจริง ๆ ตอนแรกกบอ่ะ ไม่ได้คิดจะทำคลิปนี้นะ แต่พอเจ้านี่แหละ ที่มันทำให้กบรู้สึกว่าเออกบอยากเอามาแชร์จังแต่กบไม่รู้ราคานะ ต้องถามลูกชาย เพราะว่าเขาเป็นคนซื้อ เออเขาก็รู้จักซื้อ คือตอนแรกอะไม่ได้คิดจะทำคลิป เพราะว่าทุกคนก็จะมีเป็นส่วนมากคนขึ้นเครื่องก็จะรู้อยู่แล้วว่าที่เราจะต้องพกก็คือเนี่ย เวลาเราขึ้นเครื่องมันจะแบบช่วยเวลาเราเอียง เพราะว่าเราจะนอนตัวหัวตรงๆแบบเนี้ยมันก็เมื่อยคอใช่ไหม แต่ว่าถ้าเรามีสองตัวนี้ก็คือดี ตัวนี้ก็ดี เพราะว่ามันนุ่มเนื้อผ้ามันนุ่ม แต่เจ้าตัวนี้ก็คือดีดีมากหน่อยก็คือมันนวดด้วย ชาร์จแบตไม่ยากเลยทุกโทรศัพท์ของคุณอำนาจใช้หัวแบบนี้ ไม่ยากเลย อันนี้เป็นซัมซุงนะทุกคน แต่กบไม่แน่ใจว่า iPhone ใช้ได้ไหม แต่อันนี้ซัมซุงนะ แล้วก็แค่เสียบเข้าไปในนี้ เนี่ยเดี๋ยวนะทุกคน เดี๋ยวปิดก่อน โอเค ปิดก็คือปิดก็คือปุ่มเดิม ปุ่มอันนี้ก็เปิด เปิดก็คือกดแช่ไว้ แช่ไว้มันก็เปิด แต่เวลาเราปิดเราก็กดแช่ไว้แล้วมันก็ปิดเอง แล้วนี่ชาร์จแบตก็ง่ายมาก มันจะเป็นหัวแบบนี้ เห็นไหมเป็นหัวแบบนี้ทุกคนเห็นไหม เวลาจะชาร์จก็แค่ใส่เข้าไปแบบนี้เสียบ เหมือนชาร์จโทรศัพท์นั่นแหละ แล้วมันก็จะขึ้นไฟ เห็นไหมทุกคนดีมากเลยก็ต้องขอบคุณเจสซี่ แต่กบก็ไม่รู้หรอกนะว่ากี่บาทนะ เท่าไหร่ที่รักประมาณ20 up แหละ ทุกคนคุณน้ำนาบอกไม่20ไม่20เหรียญก็25เหรียญอะทุกคนก็ประมาณนี้แหละ แต่กบอะแต่ของกบเนี่ย ก็เกือบ20 <laughs> คุณอำนาจบอกว่าช้างน้อย เอาแต่มันก็นุ่มดี ทุกคนก็อยากให้ นี่มันนุ่ม เนื้อผ้ามันนุ่มมากนะ ทุกคนจริง ๆ มันนุ่มจริง ๆ นุ่มมาก มันนุ่มแล้วมันนอนสบายไง มันเหมือนเรานอนหมอนน่ะ ทุกคนเข้าใจไหมมันเหมือนเรานอนหมอนแต่อันเนี้ยมันก็แค่ตั้งคอได้เฉยๆ อันเนี้ยก็คือการตั้งคอเอียงซ้ายเอียงขวาได้นิดหน่อยเพราะว่ามันแค่นี้เอง แต่ของกบเนี่ย ทุกคนมันกว้างเห็นไหมความแตกต่าง ความแตกต่างเห็นไหมอันนี้มันแค่นิดเดียวเห็นไหมแต่ว่าของความแตกต่างของกบมันกว้าง มันสามารถเหมือนเรานอนอ่ะสมมติว่าที่ต่างว่าไอโซฟาเนี่ยมันเป็นเก้าอี้นั่งก็แล้วกัน เนี่ยกบเอียงซ้ายเนี่ย หัวกบก็หนุนกับตัวเนี้ย กบเอียงขวา หัวกบก็หนุนกับตัวเนี้ย ทุกคน นั่นแหละกบก็มาแชร์ว่า กบมีอะไรขึ้นเครื่องเวลาแบบว่าทำให้เราไม่เมื่อย ก็จะสองตัวนี้แหละทุกคน โอเคค่ะทุกคนกบก็เดี๋ยวกบแคปรูปหน่อยนะ <laughs> โอเคค่ะทุกคนขอบคุณมากๆนะคะ ทุกคนจ๋าขอบคุณมากๆนะคะ ทุกคนจ๋าที่รับชมคลิปวิดีโอของกบนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจของทุกๆเมนขอบคุณทุกไลค์ค่ะ ทุกคนรักษาสุขภาพด้วยนะคะแล้วเพื่อนๆทุกคนค่ะบ๊ายบาย